สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Toyota นะครับ Toyota Corolla Altis 1.6G นะครับ 1.6G ปี 2018 รถโฉมใหม่สวยๆ แบบนี้นะครับ เป็น Dual VVTi นะครับ เป็นรถสไตล์แบบโมเดิร์นนะครับ แม็กใหม่ยางแม็กรถเดิมยางเดิมนะ เป็นยางแต่ของ Dunlop นะครับ ยาง Dunlop นี่นะครับ ยาง Dunlop นะ ยางนี่แบบใหม่มากครับ ดอกเต็ม แม็กสวยนะครับ รถเป็นรถสี grey นะครับ สี grey ก็คือสีเทานะครับ เรามาดูด้านท้ายครับ ไฟท้ายเป็น LED นะครับ บอกว่ารถสวยมากครับ แถมราคาถูกๆนะครับ ออกห้างนะครับ ออกห้างเนี่ย 7-8 แสนนะครับ ตอนนี้เรา ถ้าซื้อตอนนี้ครับ ซื้อกับผมเนี่ย ตอนนี้ราคาอยู่ที่แค่430,000 900,000 439,000 บาทนะครับ 439,000 บาท ผ่อนประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับ ประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ หรือจะผ่อนก็จะได้งวดที่ถูกลงนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเครื่องเบนซิน ปี 18 รถสวยรถสภาพเดิมนะครับ ไม่มี ปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถสภาพเดิมนะครับ ประตูจับนะครับ ประตูจับเป็นไฟฟ้านะ เปิดไฟฟ้าอย่างนี้เลยนะครับ ด้านในเป็นสีเบรด รถเดิม รถเดิมไม่เคยโดนชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้หรือกอไม้นะครับ เป็นสีครีมแบบนี้นะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าเลขไมล์นะครับดูเลขไมล์นะ 100,000 เลขไมล์ 116,560 กิโลเมตรนะครับ เป็นไมล์แบบเข็มนี้เนาะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มาพร้อมกับ วิทยุ นะครับ ขออนุญาตสตาร์ทครับ แล้วก็ เป็น push start แบบนี้นะครับ กดสตาร์ทติดได้เลย อุ้ยแอร์เย็นฉ่ำแบบนี้ครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ พวงมาลัย multifunction วิทยุ CD MP3 FM นะครับ แบบนี้เลยสวยๆอย่างนี้เลยครับ มีนาฬิกาบอกเวลา ตรงนี้เป็นโหมดของปรับแอร์นะครับ ตรงนี้ มีช่อง เสียบ ของกล้องของ ชาร์จ แบตโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับ พร้อมเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ ที่วางแล้วก็เป็นที่วางของวางแก้วน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นช่องเก็บของนะครับนี่ สวยๆเลยโหรถแบบจะบอกว่าใหม่มากกริบเลยครับ รถสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับ รถนั่งได้4 ถึง 5ที่นั่งนะครับ ก็มีไฟ เห็นไหมครับสว่างโล่เลย ไฟเวลากลางคืนนะครับ รถจะบอกว่าใหม่ ใหม่มากๆนะครับสวย เหมือนป้ายแดงเลยครับโอ้โหแอร์เย็น กระจกไฟฟ้านะครับกระจกปรับซ้ายปรับขวาด้วยไฟฟ้านะไม่ใช้มือนะครับนี่ กดเปิดปิดกระจกได้เลยเห็นไหมครับกดแล้วหมุนกระจกปิดนี้เลยนะครับ เรามาดูความเดิมของรถนะครับว่ารถมีความเดิมอะไรบ้างนะครับ จุดเม็ดอาร์ค ก็เป็นของเดิมนะครับเม็ดอาร์คสวมกลมแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีปรุงแต่งครับ ถ้ารถมันเคยโดนชนมาแล้วพวกนี้ครับ ตรงนี้จะไม่มีเม็ดอาร์คแบบนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ มาดูตรงจุดนี้ครับ ตรงขอบประตูนะครับ แผ่นสติกเกอร์ตรงนี้นะครับรับประกันตรงนี้ จะต้องไม่จะต้องเป็นแบบนี้นะเอาเป็นแบบนี้นะครับ แสดงว่านี้คือรถเดิม หัวน็อตนะครับเห็นไหมหัวน็อตเดิมนะครับ รถไม่เคยโดนถอดไปทำสี หรือโดนชนหนักอะไรทั้งสิ้นครับตรงนี้ ทั้งซ้ายทั้งซ้ายเสาซ้ายเสาขวานะครับ ต้องเดินแบบนี้เลยนะครับ ไล่ไปเลยครับหูจับประตูหน้ารถนะครับก็เป็นเดิมแบบนี้ ไม่เคยขยับนะครับ รถสวยมากๆนะครับผมบอกเลยสวย รถสวยสภาพดีเหมือนมือหนึ่งครับ ใหม่กริบ ใครสนใจก็นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับบอกเลยว่า เซเป้จัดให้ครับขับฟรี90วันนะครับฟรี90วันนะครับฟังไม่ผิด นะครับ ครับ ซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีก็ปีหน้าเลยครับพอใกล้ปีใหม่แล้วนะครับใครยังไม่มีรถจับจองนะครับ ก็ต้องบอกว่า มา ซื้อที่เราได้เลยนะครับเป้เพชรยนต์นะครับ รถสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ จะบอกว่าใหม่มากคุ้มมากนะครับ กระจก นี่เป็นช่วง คอนโซลหลังครับเบาะหลังนะ ดูภายในครับภายใน ว่าสวยแค่ไหนครับ ทุกคนครับสวยแค่ไหนดูเอานะครับ เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนัง ผมเชื่อว่าอาจจะตอบโจทย์หลายคนเลยครับเหมาะจะเป็นรถคันแรกของทุกคนหรือจะเป็นรถบ้านรถมือสองไอ้รถคันที่สองของบ้านก็ได้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดู ท้ายบ้างครับท้ายบ้าง รถเข้าใหม่นะ รถมีหลายสีให้เลือกนะครับสีขาวสีเทาสีเทาสี เกรย์ ก็มีครับ อันนี้เรามาดูที่หัวน็อตเลยครับน็อตฝาท้ายกระโปรงนะครับไม่เคยโดนชนหนักใดทั้งสิ้นนะครับไม่เคยโดนเลยนะครับ รถเดิมๆนะครับ หัวน็อตเดิมฉนวน ทุกอย่างอยู่เดิมหมดเลยเห็นไหมครับ และที่สำคัญนะครับภายในกว้างมากนะครับช่องเก็บของภายในรถกว้างมากๆเลยนะครับ มาดูภายในครับมียาง อะไหล่ล้ออะไหล่นะครับแล้วก็เครื่องมือช่างนะครับเครื่องมือเปลี่ยนล้อยางนะครับอยู่เหมือนเดิมเป๊ะๆรถ สีเขียวๆยางแนว เหมือนขนมโตเกียวเลยครับนี่ดำๆแบบนี้ แล้วก็ยางแนวนะครับเป็นยางแนวเดิมโรงงานนะครับแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนชนท้ายหรือโดนชนข้างเลยนะครับรถยังเดิมๆอยู่นะครับ รถคันนี้จะบอกว่าสวยมากๆครับ เหมือนมือหนึ่ง ป้ายแดงเลย รถสวยสภาพดีต้องติดต่อที่เป้ รถสวยรถมือสองนะครับ